ผมก็มีฝีมือเทนฮากเผย แมนยูเดินตามแผน ยกผลงานตัวเอง แปด แชมป์ใน หก ปี เอริก เทนฮากยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถแก้ปัญหาและกลับมาประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ โดยได้พิสูจน์ให้เห็นว่า หก ปีที่ผ่านมาในการทำหน้าที่กุนซือคว้าถ้วยแชมป์มาได้ แปด โทรฟี่ หลังจากเทนฮากโดนความกดดันจากเกมลีกที่พาแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับสเปอร์ ศูนย์ต่อสาม และล่าสุดในเกมยูโรปาลีกนัดที่ สอง ที่บุกไปตามตีเสมอปอร์โต้ สามต่อสาม โดยทั้งสองเกมเหลือผู้เล่น สิบ คน เมื่อบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมถูกไล่ออก อย่างไรก็ตาม สกายสปอร์ตสื่อของอังกฤษ ได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะไปบุกเยือนปอร์โต้ โดยกุนซือชาวดัชยืนยันว่าทีมปีศาจแดงจะแก้ปัญหาได้และสามารถประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ แม้ว่าจะสุ่มเสี่ยงถูกปลดในช่วงพักเบรกทีมชาติในสัปดาห์หน้าก็ตาม เราจะประสบความสำเร็จจากฤดูกาลนี้ ไม่มีอะไรง่าย แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องวิตกกังวล เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ ทีมนี้สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ เทนฮากกล่าวกับ Sky Sports โดยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตำแหน่งของเทนฮากก็เคยไม่มั่นคงมาแล้วเช่นกัน แต่กุนซือวัย ห้าสิบสี่ ปี ได้ยืนกรานว่าตัวเองนั้นยังได้รับความไว้วางใจจากบอร์ดบริหาร และเมื่อถูกถามว่าตัวเองนั้นจะได้ทำงานต่อกับทีมหรือไม่ หากสองเกมก่อนพักเบรกผลงานออกไป ออกมาไม่ดีเทนฮากกล่าวว่า ผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมไม่ได้วิตกกังวล เราสร้างความสามัคคีในช่วงซัมเมอร์กับเจ้าของและผู้นำ เราทำข้อตกลงนี้และเราสนับสนุนกันหมด เรารู้ว่ากลยุทธ์คือการนำผู้เล่นอายุน้อยเข้ามาในช่วงเปลี่ยนผ่าน พวกเขายังรู้ด้วยว่าในเดือนพฤษภาคมตลอดหกฤดูกาลหลังสุดของผมนั้น มักจะมีถ้วยรางวัลติดตัวมาเสมอ และนั่นคือสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้ หากคุณสูญเสียศรัทธา คุณจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องก้าวต่อไป และยึดมั่นตามแผน เราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเป็นเวลานาน ตั้งแต่ผมเข้ามาเราก็รู้เราต้องเปลี่ยนแปลง เราต้องเปลี่ยนผู้เล่นที่อายุมากขึ้นบางคน ทางเลือกของเราคือการนำผู้เล่นรุ่นเยาว์เข้ามา เมื่อต้องใช้เวลาในการสื่อสาร สร้างรูปแบบเกม และแนะนำวัฒนธรรมใหม่ ซึ่งต้องใช้เวลา ในระหว่างนี้คุณต้องชนะ และผมคิดว่าเราได้พิสูจน์แล้วในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาว่าเราชนะ ผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วในอาชีพของผมว่าผมจะชนะเสมอ ในช่วง หก ปีที่ผ่านมา ผมคว้าถ้วยรางวัลมาได้ แปด ถ้วยรางวัล คุณเห็นจิตวิญญาณในทีมนี้ และเห็นว่านี่คือทีมที่พวกเขาต้องการต่อสู้เพื่อกันและกัน คุณจะเห็นได้ว่าแฟนๆผิดหวัง แต่พวกเขายังอยู่เคียงข้างเรา และสนับสนุนเราตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงวินาทีสุดท้าย เราอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยกัน สำหรับเทนฮากหยุดการไร้ถ้วยแชมป์ของแมนยูไนเต็ดในรอบ หก ปีได้สำเร็จด้วยการคว้าแชมป์คาราบาวคัพในฤดูกาลแรกที่เข้ามาทำทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด จากนั้นพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลที่ สอง กับทีม แต่ก็เกือบถูกไล่ออกเนื่องจากผลงานในลีกที่ย่ำแย่ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ